สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องพาพาพาเข้ามา หายางเลาะในป่าเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยเบิ่งตัวแมงวันมันจับอยู่หน้ากล่องจอย ไปไปมื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งเห็ดเทิงเขาจ้าพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิได้หลายบ่ไปลุ้นกันเลยจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง ประเดิมเห็ดดอกแรกของเราก็คือ เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เห็ดผึ้งเลือด เลือดจ้ามามื้อนี้เห็ดผึ้งเลือดเฒ่าถิ่มเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่เห็ดผึ้งเลือดเฒ่าถิ่ม มีไผเก็บเหล้าไปกิน โอ้พุ่นน่ะขาเรา เฒ่าถิ่มเต็มป่าอยู่ แต่ละต้นทราบ เห็ดผึ้งเลือดพุ่นน่ะ เฒ่าถิ่มเต็มป่าอีหลีพุ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆบานเต็มที่เลยจ้ะ แต่เสียดาย พุ่นน่ะ นี่ ขออนุญาตงัดขึ้นมาให้เบิ่งเลยจ้ะเด้อ บ่งัดบ่งัด เบิ่งนี่นี่โอ้ ดอกนี่ล่ะ ปาดเบิ่งดอกนี่ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งแน่แต่ละดอก เฒ่าทิ่มเบิด ดอกนี้ได้ปะ โอ้อันนี้ก็นิ่มจ้ะ เฒ่าทิ่มเบิดเอาโลด มีดอกเห็ดเบิ่งแล้วอู้ พุ่นน่ะ เกิดอยู่ใต้มอดมันละอวบติ อ่อนดีแท้จ้ะพุ่น เห็ดเผิ่งข้าวลัดดอกนี้ โอ้ ใช้ได้จ้ะ ใช้ได้ใช้ได้ อ่าฮะเจอแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะเห็ดผึ้งหวานเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอแล้ว อวบสวยสดใส ไร้มลทิน เปิด <laughs> เข้าใจบอกใช่ละ เห็ดเอียงนะ โอ้เห็ดผึ้งหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นึกว่ามันอีหยัง เห็ดผึ้งหวาน เห็นแต่หัวเพิ่นเว้ย เปิดลงข้างล่างเลยให้ตูดปูดอยู่ <laughs> เขาทาเบา พี่ เห็ดผึ้งหวานอีกดอกหนึ่งอ่ะ อุ้ยเจ้าก็มาเกิดอยู่ใกล้กัน ในกิ่งใหม่เอาละหาย เนี่ยเนี่ย พุ่นนะ ให้ตูดปูดอยู่ เขาทาตัวละจ้า อือหือ เกิดออกมาเรื่อยๆรถหน้า อืม เลิศจ้ะ เกิดออกมาเรื่อยๆโลดเพิ่นอบเพิ่นอาบมันก็เกิดออกมาเรื่อยๆละเฮ็ดนะ เอ้ยมึงดอกนี่ พุ่นอีกดอกนึงยังได้กอใหม่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเราดูเบิ่งเราดู มันจะแม่นเราคักหลาย สวยงามอีหลี อื้อเลิศขนาด สวยงามอีหลีจ้า โอ้โห อือหือ ปุ้ย <laughs> พอเห็ดผึ้งหวาน ก็หัวอาหะอาหะ หัวคือแต่ดอกอีกดอกหนึงจ้ะ ออกมาโลดออกมาโลดพุ่นน่ะ อือ อือหือ พุ่นน่ะใช่ย่อยเสมอเลย หืม ปิดไว้ปิดไว้ มีอีกบ่ยามเก่า เอา มันดอกเฮ็ดมีก็สิพังหมดแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งนางพญาดอกนี่ หืม นางพญาเห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวจังหน่อยสิ เดี๋ยวจังหน่อยสิย่างลงไปพาไปเบิ่งกัน เห็ดดำขาเหลืองนะจ้ะเธอ พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ เห็ดดำขาเหลืองสับลาบอยู่พุ่น เห็นบ่จ้าพุ่นเห็นบ่พุ่น ไม่คักกู พุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่น มาจะจะพาเก็บจ้ะ มามา นี่ยินเสียงกระเจ้าคนมาเก็บเห็ดคือกัน เสียงกระเจ้าแต่ว่าคนไทยเด็กหน่อยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ เป็นกลุ่มเป็นกออยู่พุ่น งามอยู่จ้ะ ดอกใหญ่อีหลีพุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอด ขาเห็ด เลิศอีหลี พยายามเก็บไว้ เอาที่ดินไปหลายจ้ะ <laughs> ขานแบกดินแล้วแม่นยังดอก ขานแบกดินไปมันหนัก เรื่องของเรื่องนะ ออกจากเก็บเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเลือดแล้วก็ มาเก็บเห็ด ดำขาเหลืองตัว มีเห็ดหยังก็สิพาเก็บจ้ะมื้อนี้ เก็บหมดแหละ อันนี้ขามันสั่น ขาสั่นคือคนเก็บ จะไปเหยียบดอกหน่อยเพิ่น มามื้อหน้าจะได้เก็บอีก หืม เขาทาแต่ละพ่อแม่พี่น้อง ดินบ่ค่อยติดมาหลายใบไม้บ่ค่อยติดมาหลายปานใด เก็บจังสีมันก็ม่วนอยู่ ฟังเสียงเขาเจ้ามาเก็บเห็ด ถ้าบ่ขึ้นมามื้อนี้เสียใจเลยนี่ <laughs> ฝรั่งมาเก็บไปก่อนอีสาน เจ้าย่างมาพอจ้อย เด็กหน่อย หาย <laughs> เขาเจ้าเห็นจ้ะเขาเจ้า สวัสดี ฝรั่ง คนโปแลนด์ ฟังเสียงเบา คนโปแลนด์จ้ะ ก็สิว่าจะว่าผู้เดียวละติ สับลาบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง Hi.
Hi.
<laughs>
It's uh, Karl Johansson.
Ja, Karl Johan og så en rød hat. Øh, et eller andet det her. Hvad har I plukt? Og under.
Mm.
Yeah.
Wow, yeah.
<laughs> Jeg spiser den der uh, svampe.
Cool. Mm.
Spiser
Yeah.
det bedste. Ligesom de der kantareller. Kantareller.
We, we, we tell uh, lidt dansk, uh,
Okay.
English.
<laughs> Okay.
We kommer fra Ukraine.
Ah, det er det bedste.
Україна.
Can I take a picture?
Yes, yes, of course. ก็เจ้าขอถ่ายรูปจ้ะ
Карл, Карл Йоханс. Українськ name Білий гриб.
โอเคก็เจ้าขอถ่ายรูปจ้ะ เพิ่นสิว่าจะเว้าผู้เดียวมึงคนมาจากประเทศเอมอิหยังก็ล่ะจ้ะโอครีนะ ประเทศที่กระเจ้ากำลังเกิดสงครามมาจ้ะ ก็พากันเก็บได้อันนี้เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือดเครื่องกระทังแล้วก็เห็ดเออผึ้งหวานประมาณสักสี่ห้าดอกนี่แหละจ้ะก็เจ้าขอถ่ายรูปฉันขอถ่ายรูปนี่กับแปะไอ้ตะตะกร้าเธอนี่เด้อพะนะถ่ายไปเลยจ้ะถ่ายไปเลยพอสะออนเห็ด <laughs> ไอ้ผู้หญิงบอกบอกแอมบอกผู้บ่าวสองผู้บ่าวนั่นว่าเขาถ่ายวิดีโอว่าซั่น <laughs> หลายคักจ้ะค่อยๆเก็บไปมึงลอกเบิดเอิดเอิดหมดหมดมองเกิดอีหลีมึงแน่พุ่นน่ะสุดยอดเลยดอกปักใหญ่อีหลีจิจอยเก็บลักเก็บเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะไปมุดเอาโอ้พุ่นน่ะข้างล่างพุ่นจะไปมุดเอาอยู่ข้างล่างในป่าพุ่นจะไปได้ถ่ายคลิปเบิ่งแน่นี่แต่ละดอกนี่เบิ่งเล่าดอกเฮ็ดแล้วนี่เฮ้ยจะแม่นเราคักหลายแน่นี่ดอกเห็ดดอกเห็ดไปลักมุดเก็บอยู่ในป่ามาพุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะเบิ่งแน่นี่มึงจะไปลักเก็บมานี่มึงจะสิไปมุดออกข้างล่างอีกก่อนมาพ่อแม่พี่น้องจากที่เก็บเอเห็ดดำขาลงเลยแต่พระสิพามาตัดขาเห็ดเอผึ้งเลือดจบคลิปพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้เห็ดข่อยหนี้หมดละแต่สิพายางเลาะไปหาเบิ่งเห็ดไอ้หยังกันล่ะเห็ดเอเห็ดแต่ดำพ่อแม่พี่น้องจ้ะเหลืองเสื่องๆมันเน่า โทรไปบอกให้แม่ป้ามาล้างเล็บให้ก็บ่มา <laughs> เราบ่ว่างเราเฮ็ดงานอยู่จ้ะ แลงๆแล้วจั่งสิเข้ามา เลิกงานกัน งัดจนหักจนแตก จักว่างัดแนวใด ลักเก็บแถมนี่เก็บเอเห็ดดอกเห็ดแตกอีกต่างหาก เห็ดเผิ้งเกาลัดอ่ะ อันนี้ก็ลักเก็บจ้ะ เห็ดเอ เผิ้งขมขาลาย ที่ว่าย่างลงไปเรื่อยๆ พอยังก็สิเก็บนะจ๊ะเนาะ นี่โตคนอยู่พี่หมวกคนอยู่กระตา มันมีแมงมีเนาเลย เด็ดอีหลีจ้ะ สุดยอดอีหลี มาพ่อแม่พี่น้องจะสิพาจบคลิปแล้ว เป็นได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ บางดอกก็ลักเก็บลักหยังอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้จอขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้าเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ